นิทานเรื่องเต่าทองน้อยตามหาแม่ วันหนึ่งในสวนดอกไม้มีเต่าทองน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า ดวงแก้ว ตื่นขึ้นมาแล้วไม่พบแม่ของตนดวงแก้วรู้สึกเหงาและกลัวมากจึงออกเดินทางเพื่อตามหาแม่ของตน ดวงแก้วเดินไปเรื่อยๆผ่านดอกไม้หลากสีผ่านผีเสื้อที่โบยบินไปมาและผ่านแมลงต่างๆที่กำลังหาอาหารดวงแก้วถามทุกตัวที่พบว่าเคยเห็นแม่ของตนบ้างไหมแต่ก็ไม่มีใครตอบได้ ระหว่างทางดวงแก้วได้พบกับผึ้งตัวหนึ่งผึ้งตัวนั้นบอกกับดวงแก้วว่าถ้าอยากหาแม่ให้เจอต้องอดทนและไม่ย่อท้อนะดวงแก้วขอบคุณผึ้งแล้วเดินต่อไป ดวงแก้วเดินมาจนถึงริมบึงน้ำเห็นหิ่งห้อยกำลังกระพริบแสงสวยงามดวงแก้วจึงขอความช่วยเหลือหิ่งห้อยบอกว่าลองไปถามคุณยายหนอนไหมอาจจะมีคำตอบให้ก็ได้ ดวงแก้วรีบไปหาคุณยายหนอนคุณยายหนอนเล่าให้ดวงแก้วฟังว่าแม่ของเจ้าคงจะกำลังรอเจ้าอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆรังมดนะ ดวงแก้วดีใจมากรีบวิ่งไปตามทางที่คุณยายหนอนบอก เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่ดวงแก้วก็พบกับแม่ของตนกำลังนั่งรออยู่ใต้ใบไม้แม่ของดวงแก้วดีใจมากที่ได้เจอลูกสาวรีบเข้าไปกอดดวงแก้วแน่น ดวงแก้วเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แม่ฟังแม่ของดวงแก้วบอกว่าแม่ขอโทษที่ทำให้ลูกต้องเป็นห่วงนะต่อไปนี้เราจะไม่ห่างกันอีกเลย จากนั้นดวงแก้วและแม่ก็กลับบ้านด้วยความสุขดวงแก้วได้เรียนรู้ว่าการตามหาสิ่งที่เรารักนั้นอาจจะยากลำบากแต่ถ้าเรามีความอดทนและไม่ย่อท้อสุดท้ายแล้วเราจะต้องพบเจอกับสิ่งที่เราต้องการ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกนั้นยิ่งใหญ่เสมอและความอดทนเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายคำถามดวงแก้วรู้สึกอย่างไรเมื่อไม่พบแม่ ใครบ้างที่ช่วยดวงแก้วตามหาแม่ ดวงแก้วพบแม่ของตนที่ไหน เรื่องราวนี้สอนให้เราเรียนรู้อะไรบ้างกิจกรรมวาดภาพดวงแก้วกับแม่เล่าเรื่องราวนี้ให้เพื่อนฟังคิดท่าทาง